ครับกราบสวัสดีนะครับวันนี้คุณอยู่ช่อง Convert Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับ 5 อันดับ ผู้เล่นตำนานนะครับ เดี๋ยวไปชมอันดับแรกกันเลย
อันดับที่หนึ่ง เป็นใครไม่ได้นอกจาก CGG 1
เป็นใครไม่ได้นะครับนอกจาก CGG
Okay.
1 ล่าสุดเพิ่งเปิดหน้าไปด้วยนะครับ ผู้ติดตาม 7.78 ล้านนะครับ แล้วก็มาดูคลิปเขากันคร่าวๆกันเลยนะครับ
ไอ้ปืนที่คน
CG นี่ก็เป็นคนแคสเกม Free Fire คนแรกนะครับ
ไม่ค่อยใช้กันนะครับก่อนอื่นเลยก็เราก็ต้องไปย่องๆไปหาพวกมันก่อนนะเพราะมันก็อยู่ข้างในบ้านกันนี่แหละมันคงไม่ไปไหนกันหรอกมั้งอาจุ๊บMP5 นี่โอ้ยเบาครับค่อนข้างเบา โอ้ย
เหมือนจะเป็นคนแรกที่ยิงติดแดงด้วยนะครับ
มันต้องยิงหัวอย่างนี้แหละปืนยิงหัวมันก็ต้องยิงหัวดิวะเย็ดแค่ <laughs>
เดี๋ยวไปรับชมคนที่สองกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูคนที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันของ CGG 1กันเลยครับว่าจะเล่นโหดแค่ไหน
นี่ครับตอนนี้ผมต้องการจะเล่นปืนสไนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะมันมีด้วยนะ
โอ้โหมาถึงก็หัวแตกหนึ่งเลย
หนึ่งหัว
โอ้โหแตกสอง
หนึ่งหัว อายุกระสุนมันดิโอ้ยถ้ามีอีกเม็ดนึงนี่เท่เลยนี่
ปัจจุบันนี้เขาเล่นผิวมากเลยนะครับ
สองหัว
เดี๋ยวเราไปรับชมคนที่สองกันเลยนะครับ โอเคนะครับคนที่สองนั่นก็คือ UDI X2 นะครับ ก็มาดูคลิปเก่าสุดของยูไดนะครับว่าจะเล่นโหดแค่ไหน
จะลงจัดอันดับเลยแล้วก็
เราจะพอไปดูกันนะครับ
ยิงหัวยิงที่ผมจะลงเนี่ยน่าจะเป็นแน่นอน มันลงกับผมไป10 ตัวเลยนะแล้วไม่เห็น skin โจ๊กเกอร์ผมไงที่มันเล่นลมแบบหนีเลยอ่ะไม่กล้าเล่นด้วยอ่ะ
เขาก็จะพูดคำหยาบมากไปนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ
คนรวยก็กูว่า เฮ้ย ไอ้ที่เสียงคนเดิน
เราก็จะมาดูนะครับ
ไง ยิงยิงยิงมาดิ
ก็สับสโคปได้อยู่นะครับ
แม่งหลบหลังถังขยะว่ะ มันก่อน ยิงหัวยิงหัวแตกหัวแตกหัวแตกไม่ขึ้นวะ
มาดูตอนนี้ครับ
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว อ๋อยิงเท้าทำไมวะ มาดีหัวแตกหัวแตกหัวแตก มันกำลังขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
เหลืองเตอร์เลยนะครับ
โดดยิงโดดยิงดาวหนึ่งมาดิ
เหลืองล้วนนะครับเหลืองล้วนนะครับ
จากปะโจ๊กเกอร์ ยิง
เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันของยูไดกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของยูไดกันนะครับ ก็โอ้โหโหดกว่าก่อนเยอะเลยนะครับ แบบ ไม่ได้แค่โมนะครับ ลุกนั่งหัวยิงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคนที่3กันเลยนะครับ ไป
ออกไงวะออกไงวะออกไงวะ
นี่ไงครับ ก็เป็นคลิปเก่าของ โอเคครับ นี่ก็อยู่กับบุคคลที่3แล้วนะครับ ที่เล่น Free Fire คนแรกนะครับ นี่ก็คือ MNJ TV นะครับ คลิปนี้ลงเมื่อ2 ปีก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝีมือเขาเลยนะครับ
ไอ้ตัวนี้ เห็นได้แค่ เฮ้ยนี่ไง รูทของตัวนั้นอยู่แน่เลย ไม่ไปเลยครับโลกอ่ะ
เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเขาได้ยิงหัวไหมครับ
เอ้ย นั่นไงนี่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 ไงโอ้ยเฮ้ยใครยิงผมอ่ะออกไงวะออกไงวะออกไงวะ
ยังเล่นไม่คล่องเลยนะครับ
ไอ้ตัวนี้มัน
ก็ เหลืองล้วนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิป ปัจจุบันกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นคลิปปัจจุบันของ MNJ TV นะครับ
972คุณคิดจะกินผมสินะแปลว่า
โอ้ โห
จะกิน
สองหัวนะครับ
ก็ไปว่า
สามหัวแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูบุคคลที่สี่กันเลยนะครับ ไป โอเคนะครับ
Easy
นี่ก็เป็นคลิป Free Fire ที่1412 หรือว่า 1412 นะครับ อัดเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะมาดูฝีมือนะครับ ว่าจะอัดตัวหรือว่าอัดหัวนะครับ
Easy บอกเลยงานนี้มา <laughs> เจอปืนกระบอกหนึ่งอุ้ยเชี่ย จะโดอ่ะจะโดปั๊บ ปั๊บเรียบร้อย easy
ก็ยังเล่นดีอยู่นะครับ
ไม่รู้ว่าเขาอยู่แห่งคนได้
แต่อัดตัวนะครับ แต่ถึงว่าพิ้วกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม ปัจจุบันของ 1412 หรือว่า1412 กันเลยครับ นี่ก็เป็น ปัจจุบันของ1412 นะครับ ไฮไลท์นะครับ4 เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมจะเอามาให้ดูนะครับ ว่าจะเล่นโหดขนาดไหน โห กระโดดยิงยังยิงได้อะครับ 3 หัวติดแล้วนะครับตอนนี้ ก็ยอตังไอวอผิวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบุคคลที่5กันเลยนะครับไปก็เป็นใครไม่ได้นอกจากคนเดียวนะครับ นั่นก็คือ อายุโอเค ปัจจุบันเป็นราชาฟรีไฟ เล่นโหดที่สุด แคน Perfect Shot ชื่อย่อ PS นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิป ไฮไลท์ตอนนี้เขาอัดครั้งแรกกันนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ คลิปลง1 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ลุกนั่งเป็นนะครับติดแดงด้วยนะครับ แต่ผมขอรับประกันอายุโอเคนะครับ ยิงติดแดงคนแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปปัจจุบันของอายุโอเคนะครับโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับ คลิปล่าสุดของอายุโอเคนะครับลงเมื่อ2 วันที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันคร่าวๆกันเลยนะครับ ผมชื่อราชาไหมล่ะครับ ผิวเลิกเลยนะครับ ปืนพกยิง3หัวติด โอ้โหในรถยังเอาอยู่อะครับ และการตัดต่อเขาดีมากเลยนะครับ โอเคครับสำหรับใครชอบ5อันดับผู้เล่นที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเปลี่ยนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ